จับมึงดู อุ้ยมีสวมงามปลาหน้าด้วยนี่
กำลังต้มแซ่บๆ
ปลา เทศยังกินหรือเปล่าเนี่ย
ต้มใส่บักกอกต้นตัว
จัดไปแรงแรงแรงไปซะแล้วท่านผู้ชมโอ้โหมีตัวตุ่มงามครับผม
จ้า นี่ตัวใส่เดียวกันเลย
อ่ะ
วันนี้ต้มปลาแซ่บๆ
หน่อย เอาเมื่อท่านนี่กับพ่อดับงูนี่ใกล้ๆนี่แหละครับผม
กอกแซ่บกันนะพี่น้องเอ้ย จะต้มปลาคอใหญ่
ผักกระแยงจ้ะพ่อ
โอ้ยไม่ยากไม่ยากมีอยู่ในสวนเขาเรียบร้อยไม่มีปัญหาเดี๋ยวค่อยไปเก็บ ตบไข่ผักกระแยง เขาหนาแรกหุ้งเริ่มสุกแล้วนี่ หวานเอากินใจเย็นๆโดนหน้าที่ปีหนได้กิน ต้มปลาคอใหญ่ กับตำบักหุ่ง กินนั่งแซ่บ แซ่บ
เบิ่ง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 สีสันบักกอก
อ่ะซิมยังแม่
ซิมแล้ว
ตำบักหุ่งต้มปลา
นี่ที่เด็ดอยู่กับบักกอก
ต้มปลาคอใส่มะกอกมันบ่มื้อนี่
จ้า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 อ้าวน้ำเดือดแล้ว
จัดไปเลยขนาด
จัดการเครื่องลงเลยจ้า นี่ โอ้ยหอม ประกอบคือน้ำห้อน <coughs> อ่ะ โอ้ อ่ะ ใส่หน่อยเสียบหน่อยใส่หลายก็เสียบหลาย
ต้ม <coughs> ต้มเป็นตัวเลยแม่
จ้า
ปลาต้มเป็นตัวเลยตัวนี้
คงนงเข่งเน่งเลย
เอา
นะบัดนี้ยกหม้อลง ผักกระแยงกันนะเพื่อใส่ต้มปลา อุ้ยดอกผักกระแยงขึ้นมาบานบ่น้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันสิเด็ดเอา ไปถิ่มพวก
มันเดือดคักเลยนี่
อุ้ย
โอ้โห
หอมคักหอมแน่เถอะเนาะ
หอมผักกระแยงยามมื้อแลง
นี่ละพ่อได้กิน
โอ้โห
ใบมันพร้อม โอ้พี่น้องเอ้ยแตกสงะสิงี้
จัดไปจัดไป
<laughs> อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานมาเจอกันอีกแล้วครับผม
<laughs> จ้า
ต้มปลาข่อใหญ่ กับส้มตำ
ต้มปลาข่อกับตำบักหุ่งใส่บักกอกต้มปลากับใส่บักกอกผักกะแยงปิดท้าย
เป็นไง มันก็สุดยอดแล้วพี่น้อง
<laughs> มาเด้อจ้าเด้ อ แซ่บๆนำกันพี่น้องทางไกลทางไกล
นั่นแหละ ตำหุ่งแกลลอนกัน
ได้กินบ่น้ออยู่ทางไกลต้มปลาข่อนี่เนาะ
เหลืองๆ
มามื้อนี้ยายนงกินเพื่อเด้อ <laughs> อือหือ บักหุ่งเฮิม ตำใส่บักกอก <laughs> อืม สุดยอด
หอมมัน
ผักกะแยง
ผักกระแยง
คือพอเพลงเพิ่นเปิดเนาะ โอ้
เอาเนื้อ
เนื้อปลาขากหลาก
หมด
<coughs> ใส่ปลาก็มีได้อพ่อ
เรียกเขาว่า ขี้ฮ้ายจังอาบักอายคือสิสมต้มปลาข่อใหญ่บ้านน้องบ่น้อเนี่ยเขาว่า
เอามือนี่แหละพี่น้องเอ้ยไง <coughs> อืม กินผักกะแยงพร้อม กินบักกอกพร้อม ยำเปลือกบักกอกเนี่ยโอ้ยสุดยอด <laughs> เนี่ย
ปลาข่อนี่เป็นปลาข่อนา ปลาข่อนา
เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นจับปลา
ตัวกำลัง
ก็เลยเอามาฝาก
พองาม
เปลือกบักกอกพร้อม <laughs> โอ้มันจะเล่นอาหาร
ยอดครับแซ่บทุกมื้อครับผม
<laughs>
กินข้าวแซ่บนอนหลับก็บ่ต้องไปหาหมอ
โดนแล้วได้บ่ได้กินต้มปลาข่อใหญ่ใส่บักกอก เพิ่นพอดีเพิ่นเอามาให้ก็เลยได้เป็นลาภปากจ้ะ
สำคัญคือมันมีผักกะแยงกับบักกอกนะครับ ช่วงนี้
<laughs>
ปลายฝนต้นหนาวเกี่ยวข้าวแล้วบักกอกหลาย พี่น้อง คันเฮามา เมือบ้าน
ก็ได้บักกอกมาฝากกันเนาะหน้านี้เนาะพ่อเนาะ
แม่น ของฝากบ่มีอื่นไกลมีแต่บักกอก
<laughs>
แต่ช่วงนี้ก็ไปหาซื้อน้ำตลาดตะลี่ก็มีอยู่บักกอกนี่
แม่นจ้ะ
เพราะบักกอกบ้านเฮาบักกอกที่แซ่บที่สุด กอกทางภาคอีสานบ้านเฮาน่ะ ว่ามันเป็นบักกอกเกลือ
ประกอบปี
เป็นบักกอกปีบักกอกหน้าปี มันสิบ่ฝาด
โอ้แซ่บ
สมเอ้ยเขาเลย คำว่าสมเอื้อห้วยเนี่ย มันเป็นอรรถรสของการกินแบบ สมแบบบ่แม่น จังจี๊ดจ๊าดนะ
สมพอดี
คือเดียวกันครับขมอำลำอะไร มันขมปี๊ดไปเลยเด้
<laughs> ได้ยอดปลากฐินมาพร้อม
พอ เขามีบักกอกมีผักกะแยง อีกสองเมนูที่จะตามมาคือก้อยกุ้ง และก็แกงหน่อไม้ ผักกะแยงนี่ เก็บหอยไว้คาเหล้าแห้งๆนี่แกงหน่อไม้โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย
เอาไปแช่น้ำ
ยอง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 โยนลงเลย ใส่ต้มปลาข่อก็ได้ต้มไก่ก็ดี รุ่นใส่งัวใส่ควายไถไร่ไถนา กอบักใหญ่
ผักมันบ่สูญพันธุ์นี่พ่อ
ผักกะแยง
ผักกะแยงก็ขึ้นหลาย
เกี่ยวมาไว้ข้างเล้า ได้หนูมาอ่อม ได้นกมาอ่อมได้ปลามาอ่อมได้ปลาขอนมาอ่อม ใส่ผักกะแยงเบิด
อืม
อิหยังก็ตามใส่ผักกะแยงเบิด ข้าวใหม่ปลามันโอ้ยสุดยอดเลยบาด กินของหมู่นี้พี่น้องเอ้ย คิดถึงบ้านหอมๆ สำหรับคนอยู่แดนไกล อยู่ทั้งอิสราเอลทั้ง ไต้หวันเกาหลงเกาหลีอยู่อเมริกายุโรป
สิได้กินบ่เนาะ สิมีบ่นี่พ่อ
มีอยู่ทุกมื้อเขาเจ้ามีขายแต่ว่า มันความสดมันบ่ได้
มามื้อนี้ยายนงกินเพื่อพี่เพื่อน้องทุกผู้ทุกคนจนอิ่ม
ความสดมันบ่ได้ บรรยากาศมันก็บ่ได้ สู้ไปครับผม โอ้ยเบิ่งไส้ปลา
จั่งใดก็ดีก็อยู่บ้านเฮาอยู่ดอก บักถั่วกับบักถั่วบ้าน ตัวเก็บมาจากข้าง
ตัวปีอะ หน่วยงี้ง้อตำหวานดีจังเลยอะ
เอาเม็ดมันหวานมันจะขึ้นบ่คือพ่อ
อืม
เขาต้มแล้วไหม
อืม ขึ้นคือเก่า เพราะน้ำบ่ถึงใจมันดอก ย้อนบ่เลิก ขึ้นกับนี่ ปลูกต่อไป บ่ขึ้นก็แล้วไป มันหลายอยู่ ของเฮามา
หวานจ้วย
แต่ว่าน้ำมะกอกนี่ก็แซ่บแล้วครับผม อันไผบ่มีมะกอกก็ใส่บักขามน้อยก็ได้ครับผม ทุบๆๆๆๆ ก็ได้รสชาติอีกแบบหนึ่ง บ่มีมะกอก เพราะหน้ามะกอกมันเป็นหน้าเดียวครับผม มันฤดูเดียว ออกนอกฤดูก็บ่แซ่บปานใดดอก แต่คันหน้าเกี่ยวข้าวโอ้ สุดยอดแล้วมะกอก
ลมไวๆจักหน่อย กินต้มปลา โอ้ย กินข้าวแล้วก็เอาห่มคลุมโปงซั่นตัวบัดนี้ อยู่นาดอกหวา
บรรยากาศก็ดี อากาศกำลังเย็นสบาย พี่น้อง คือเถียงนาน้อยนี่แหละ อยู่บ้านสวนนี่
แต่ก่อนนี่เฮา ข้าวเฮาตีเอาเด้พ่อ ใช้คีม
โอ้ย
นวดตีเอาเด้ คุมื้อนี้เกี่ยวข้าวมื้อเดียวแล้วเลย
ฟาดเอา
เออ
ไม้ฟาดข้าวฟาดปั๊วๆ ทุกมื้อนะ เกี่ยวมื้อเดียว ขายจ้อย ซื้อเขาจะกินต่อ ขายเบิดทุกมื้อน่ะ รูปแบบการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เปลี่ยนไป เขาเอิ้นว่าเฮ็ดนาสามมื้อ เอา ดำมื้อหนึ่ง หว่านมื้อหนึ่ง เกี่ยวมื้อหนึ่ง จบ <laughs> เฮ็ดนาทุกมื้อ เฮ็ดนาใช้เงิน นี่กินข้าว คันได้กินแบบนี้เนี่ย ข้าวก็บ่เหลือ บ่แล้ว อิ่มพอดี แซ่บๆ แซ่บ
ครับ
หัวปลาซะได้ง้างอยู่ ผู้เฒ่าคน สมัยเป็นเด็กน้อยผู้เฒ่ามากิน มันเป็น ภูมิปัญญาของอีสานเฮา ย้านเบ็ด
มันหวานมึน <laughs>
มันบ่มึนดอกแต่ว่าเพิ่นย้านมัน
มันดื้อมันมึนว่าซั่นว่าอย่ากินเด้อว่าซั่น
ย้านเบ็ดเด็กน้อย เป็น ภูมิปัญญาชาวบ้าน
โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
พี่น้องนะ
มันก็สุดยอดแท้ละมื้อนี้
เอาเบิ่งบรรยากาศแล้วครับผม
จ้า อาหารบ้านๆแต่ว่า แซ่บ
บ่ได้กินปลาหน้าโดนแล้ว อันนี้มันปลาเลี้ยงนะ
เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นไล่เอานำมันนี่แหม นำขี้ไถนั่นนะ <laughs>
มันก็เลยแซ่บ คันปลาเลี้ยงมันคือหัวโตๆนี่โตเสมอกันเป๊ะเลยงามงาม
งามคัก อยู่จะค่ำก่อนพ่อ
เอาละครับผม ฮักยายนงฮักนายฮ้อยเผือก ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่านะครับผม ฮักน้อยๆแต่ให้นานๆโดนๆนะครับเด้อ เห็นเยอะใน แพลตฟอร์มใดก็กดไลค์กดแชร์แล้วครับผมก็เห็นหน้าสองตายายนี่
<laughs>
หาแต่แนวกินหาแต่แนวอยู่หาแต่แนวอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนั่นแหละครับ
จ้ะ จ้ะ
บ่มีอย่างอื่นหรอกครับ
จ้ะ
สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงกันทุกท่าน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า